เดี๋ยวพาชมภายในนะคะ ภายในนี่คือเป็นเบาะหนังแท้นะคะ ภายในลายไม้สวยหรูมากนะคะ เบาะหนังแท้ขับสี่เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถ rare item นะคะที่ไว้เวลาไปออกทริปไว้ถ่ายรูปทำคอนเทนต์นะคะ ภายในเป็นสีดำ ข้างในคือแบบสะอาดมากนะคะ รถคันนี้วิ่งอยู่ที่แค่ประมาณแสนโลแท้นะคะ ภายในสะอาด ลายไม้หรู เบาะหนังนะคะ ด้านหลังเปิดได้นะคะ เป็นเบาะสามแถวแบบนี้นะคะ ประตูเปิดได้สองฝั่งนะคะ เบาะเลื่อนได้นะคะ ภายในกว้าง